นักท่องเที่ยวหลายร้อยคนที่เดินทางมาเยือนสหรัฐในช่วงนี้ต่างก็ได้รับผลกระทบจากภาวะแช่แข็งประเทศกันอย่างทั่วหน้า โดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เข้าไปท่องเที่ยวตามอุทยานแห่งชาติ พิพิธภัณฑ์ และอนุสาวรีย์ต่างๆ โดยล่าสุดนักท่องเที่ยวที่มาเยือนอุทยานแห่งชาติโยเซมิตีในมลรัฐแคลิฟอร์เนีย และแกรนด์แคนยอนในมลรัฐแอริโซนา และเข้าพักในโรงแรมหรือที่พักที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าว ได้รับคำเตือนจากเจ้าหน้าที่ว่าให้ออกจากบริเวณนี้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ซึ่งกำหนดเส้นตายดังกล่าวจะครบภายในวันนี้พอดีค่ะ เนื่องจากอุทยานแห่งชาติมีความจำเป็นต้องปิดทำการชั่วคราว สร้างความไม่พอใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก โดยนับตั้งแต่ช่วงเย็นวันอังคารเป็นต้นมาตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐ อุทยานแห่งชาติทั้งหมด สี่ร้อยหนึ่ง แห่งทั่วทั้งสหรัฐ ได้ประกาศปิดทำการ โดยอุทยานแห่งชาติบางแห่งรวมถึงอุทยานแห่งชาติโยเซมิตีและแกรนด์แคนยอน ได้อนุญาตให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาพักก่อนหน้านี้ สามารถพักอยู่ต่อไปได้ แต่ต้องเดินทางออกไปภายในวันนี้ซึ่งนักท่องเที่ยวคนหนึ่งซึ่งเดินทางมาจากประเทศอังกฤษ และมีความต้องการที่จะขึ้นไปปีนหน้าผาในอุทยานแห่งชาติโยเซมิตีให้สัมภาษณ์ว่า เขาใช้เวลาวางแผนนานมากก่อนการเดินทางมาที่นี่ และการได้ปีนหน้าผาในอุทยานแห่งชาติโยเซมิตีก็คือถือเป็นเหตุการณ์สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของเขา แต่เขาก็ต้องผิดหวังและต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านในที่สุดค่ะ ขณะที่เจ้าหน้าที่ของแกรนด์แคนยอนก็เปิดเผยว่าประตูเข้าชมแกรนด์แคนยอนปิดลงตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมา รวมถึงการให้บริการอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการเช่าจักรยาน การเดินสำรวจเส้นทางธรรมชาติ และศูนย์บริการข้อมูลนักท่องเที่ยวก็ปิดทำการเช่นเดียวกัน ซึ่งตอนนี้โรงแรมทั้งหลายอยู่ระหว่างการประเมินสถานการณ์ หากว่าภาวะแช่แข็งนี้มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นต่อเนื่องยาวนาน ทางโรงแรมจะได้ติดต่อผู้ที่จองห้องพักเอาไว้ก่อนหน้านี้ เพื่อให้เลื่อนวันเข้าพัก หรือคืนเงินทั้งหมดให้เต็มจำนวน ทั้งนี้สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น รายงานว่ามีนักท่องเที่ยวกว่าวันละ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน คน ที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติแห่งต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งแค่เพียงที่แกรนด์แคนยอนที่เดียวก็มีนักท่องเที่ยวมาเยือนกว่าวันละ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนแล้ว นอกจากอุทยานแห่งชาติสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอย่างเทพีเสรีภาพ เมาท์รัชมอร์ และเกาะอัลคาทราส ก็ปิดทำการเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุดของรัฐบาลสหรัฐในการแก้ไขปัญหาภาวะแช่แข็งประเทศเมื่อวันพุธที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐ นายบารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐได้เชิญแกนนำของพรรครีพับลิกันมาหารือร่วมกัน แต่สุดท้ายแล้วผลของการหารือก็ล้มเหลว โดยทั้งสองฝ่ายต่างก็ยังคงโทษกันไปมาว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดการแช่แข็งประเทศขณะที่ประธานาธิบดีโอบามาก็ยืนยันค่ะว่าเขาจะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับพรรครีพับลิกันจนกว่าที่สสของรีพับลิกันจะยอมผ่านร่างงบประมาณฉบับใหม่ ซึ่งจะช่วยให้ภาวะดังกล่าวยุติลง ส่วนตัวแทนของพรรครีพับลิกันก็มองว่าตราบใดที่ประธานาธิบดีโอบามายังยืนยันว่าจะไม่เจรจาร่วมกับตัวแทนของพรรครีพับลิกัน ปัญหานี้ก็จะไม่จบลงง่ายๆ ทั้งนี้การที่สหรัฐต้องแช่แข็งประเทศเป็นผลมาจากสมาชิกสภาคองเกรส ทั้งสสและสว ไม่สามารถตกลงกันเรื่องร่างงบประมาณฉบับใหม่ได้ เนื่องจากสมาชิกพรรครีพับลิกันซึ่งครองเสียงส่วนใหญ่ในสภาล่าง ได้ยื่นเงื่อนไขให้มีการเลื่อนบังคับใช้กฎหมายโอบามาแคร์ซึ่งเป็นกฎหมายปฏิรูประบบสาธารณสุขครั้งใหญ่ของสหรัฐออกไปอีกหนึ่งปี แต่ฝ่ายสมาชิกวุฒิสภาที่ครองเสียงข้างมากโดยพรรคเดโมแครตไม่เห็นด้วยกับการเลื่อนใช้กฎหมายดังกล่าวการไม่ลงรอยกันของทั้งสองสภาทำให้พ้นกำหนดเส้นตายในการรับรองร่างงบประมาณฉบับใหม่ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมาทำให้สหรัฐต้องแช่แข็งประเทศอยู่ในขณะนี้ค่ะ